วันนี้มีเทียนหลายดวงนะคะนี่มาที่โบสถ์นะคะกำลังจะมีงานแต่งงานก็จะมีการจุดเทียน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ชีวิตที่สว่างรุ่งโรจน์ชีวิตที่มีความหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จ มันนึกถึงเรื่องการจุดเทียนแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่สว่างรุ่งโรจน์ ก็ทำให้นึกถึงเด็กวัยรุ่นหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะโรคซึมเศร้าภาษาอังกฤษเรียกว่า depression depression นี่มี ลักษณะหลายอย่างนะคะอาจจะเป็น depression หรือซึมเศร้าเรื้อรังซึมเศร้าแบบรุนแรงที่เราเรียกว่า major depression นะคะหรือเป็นภาวะซึมเศร้าอันเกิดจากการปรับตัวที่ผิดปกติหรือปรับตัวไม่ค่อยได้ นั่นก็จะเป็นภาษาทางแพทย์เรียกว่า adjustment disorder with depressed mood นะคะคือการปรับตัวที่ เป็นปัญหาและก็มีอารมณ์เศร้าแทรกเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ภาวะซึมเศร้านี่เป็น โรคที่สำคัญมากนะคะพบบ่อยในวัยรุ่นแต่พ่อแม่เนี่ย บางทีไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าบางทีพ่อแม่อาจจะไม่ได้ทันสังเกตอารมณ์ของเด็ก ไม่รู้ว่าลูกมีภาวะซึมเศร้า อันที่พ่อแม่มักจะพลาดไปบ่อยๆก็คือลูกมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายขี้โมโหแล้วพ่อแม่ก็คิดว่าลูกเนี่ย เอาแต่ใจตัวเองซึ่งวงเล็บเด็กบางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเอาแต่ใจตัวเองก็เลยหงุดหงิดง่ายขี้โมโหแต่ในเด็กจำนวนมากเนี่ยหงุดหงิดง่ายขี้โมโหเนี่ยเป็นเนื่องมาจากเขามีอาการซึมเศร้า ในวัยรุ่นเนี่ยบางครั้งอาการซึมเศร้าไม่ได้แสดงออกมาเป็นความรู้สึกหดหู่เศร้าอยากร้องไห้แน่นอนมีบางคนเป็นอย่างนั้นแต่บางคนออกมาเป็นอาการขี้โมโหแทน เหมือนอย่างในวัยที่ เรียกว่าวัยทองของผู้หญิงนะคะผู้หญิงหลายคนมีอารมณ์เศร้าแต่ออกมาเป็นขี้โมโหหงุดหงิดแทนนะคะเอาล่ะถ้าสมมุติว่าพ่อแม่พบว่าลูกขี้โมโหหงุดหงิดพ่อแม่อาจจะต้องนึกแล้วแหละว่ามีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าเราอาจจะสังเกตอาการอื่นๆนะคะเด็กที่มีภาวะซึมเศร้าก็จะมีทั้งความรู้สึกความคิดแล้วก็ทางร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปความรู้สึกเช่นมีความรู้สึกหมดหวัง รู้สึกไม่สดชื่นและบางครั้งก็รู้สึกอยากร้องไห้ง่ายๆความคิดก็ได้แก่คิดว่าตัวเองไม่ดีคิดว่าชีวิตมันแย่ชีวิตไม่มีความหวังคิดว่าคนรอบตัวไม่ชอบฉันคิดว่าฉันไม่ประสบความสำเร็จฉันทำอะไรไม่ได้ดีสักอย่างนี่เป็นในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็หลายคนจะมีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่อยากฆ่าตัวตายนะคะอีกอันนึงคือพฤติกรรมก็จะมีการแยกตัว กินได้น้อยกินไม่ค่อยลง นอนน้อยหรือไม่ก็บางคนจะนอนหลับมาก นอกจากนี้บางคนอาจจะมีอาการทางกายเช่นปวดหัวบ่อยๆบางคนก็ปวดท้องบ่อยๆ ทวนนะคะอาการของโรคซึมเศร้าหรือภาวะซึมเศร้าที่เป็นเยอะๆก็คือจะมีความรู้สึกที่มัน หมดหวังไม่มีความสุข จะมีความคิดที่มันทางลบนะคะ จะมี พฤติกรรมที่แยกตัวไม่สูงสิงกับใครนะคะ แล้วก็อาจจะมีการกินการนอนที่ผิดไป แล้วก็มีอาการทางกายได้นะคะ ถ้าพ่อแม่เจอว่าลูกของตัวเองเป็นอย่างนี้ อาจารย์แนะนำว่าอย่าทิ้งไว้ น่าจะปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ไปหาแพทย์ทั่วไปแพทย์ก็อาจจะไม่รู้ว่าเด็กเป็นซึมเศร้านะคะ เพราะว่าหลายครั้งการตรวจสภาพจิตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพบอะไรเท่าไหร่ น่าจะต้องหาจิตแพทย์เด็กนะคะ ถ้าไม่มีจิตแพทย์เด็กหาจิตแพทย์ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่จำเป็นจะต้องมีการ พาไปพบแพทย์เพื่อจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง และเดี๋ยวนี้การกินยาก็เป็นวิธีการบำบัดที่รวดเร็ว ยาแก้เศร้าในปัจจุบันน่ะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากแล้วก็จะทำให้ลูกอาการดีขึ้น ในปัจจุบันพบว่าถ้าเกิดปล่อยให้มีอาการซึมเศร้าอยู่นานๆไปเนี่ยจะมีสารบางอย่างหลั่งมาในสมองและจะทำให้ สมองการเติบโตช้าลง นะคะ พูดง่ายๆว่าปริมาณของเซลล์หรือว่าปริมาตรของสมองอาจจะลดลงเหมือนแบบฝ่อลงทำนองนี้ถ้าปล่อยให้ซึมเศร้านานๆและเนื่องจากภาวะซึมเศร้าเนี่ยแก้ไขได้ท่านก็ควรจะพาลูกไปตรวจ อันตรายที่สุดของภาวะซึมเศร้าคือการที่เด็ก คิดหมดหวังไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรือรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแล้วก็พยายามฆ่าตัวตาย ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์มีเยอะมากเลยที่เด็กพยายามฆ่าตัวตายหรือฆ่าตัวตายสำเร็จ โดยที่พ่อแม่ไม่รู้ว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ และพวกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อมองย้อนหลังเนี่ยจะพบว่าเป็นโรคซึมเศร้ามาเรื้อรังแล้ว แล้วจนกระทั่งพอถึงจุดบางจุดเหตุการณ์ในชีวิตทำให้เกิดโรคซึมเศร้ารุนแรงขึ้นมา หรือไม่ก็รู้สึกหมดหวังไป ไม่รู้จะมีชีวิตไปทำไมก็เลยทำร้ายตัวเองนะคะ อยากจะให้พ่อแม่มีความตระหนักว่าถ้าลูกมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป อย่าทิ้งเอาไว้นะคะ เด็กสมัยนี้ก็มีความเครียดสูง แล้วก็มีการปรับตัวที่ไม่ค่อยเก่ง ด้วยวิธีการเลี้ยงดูที่บางครั้งเราไม่ได้สอนลูกที่จะปรับตัวและมีความเข้มแข็งพอ เพราะฉะนั้นบางทีเด็กก็เกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายๆ อย่าทิ้งเอาไว้ น่าจะพาไปพบแพทย์นะคะ